เราเริ่มต้นถ่ายคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าเราเห็นภูเขาตรงด้านหน้าของเราสวยงามมาก ตรงนี้เขาเรียกบางพระนะ แต่ยังเป็นอยู่ย่านชุมชนนะ ไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นเรานั่งรถผ่านมาเฉยๆ ก็เห็นภูเขาสวย มองไปวิวทิวทัศน์ด้านหน้าสวย เราก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอ ไม่มีวัตถุประสงค์ใดๆทั้งสิ้น คลิปนี้อาจจะไร้สาระสำหรับเรา แต่สำหรับใครอีกหลายคนที่ไม่ได้นั่งรถผ่านบางพระก็อาจจะ ได้เห็นวิวทิวทัศน์และ location ต่างๆ ผ่านคลิปวิดีโอของเราไปด้วย เนี่ย ที่เราตั้งใจคือถ่ายภูเขาอย่างเดียวเลยนะ เพราะเราหนึ่งคือชอบวิวทิวทัศน์มาก
และสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทั้งหมดบางครั้งเราอาจจะอธิบายเอ่อใดๆไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นการนั่งรถผ่านแล้วก็ไม่มีข้อมูลเอ่อใดๆทั้งสิ้น บริเวณนี้คือเขากำลังก่อสร้างนะ เราจะมองสังเกตเห็นว่าจะมีแท่น barrier กั้นอยู่ แล้วก็มีเอ่อป้ายความปลอดภัยอะไรสีน้ำเงินเนี่ย เครื่องจักรกลหนักเขาก็จะ เอาไว้ที่แบบปลอดภัยนะ เราเนี่ยคนเอ่อจะใช้ถนนเลนขวามือ คือเขาจะจัดโซนไว้ให้ขาไปเนี่ยคือจะเป็นเลนขวามือ และก็จุดตรงกลางเนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นเครื่องจักรกลหนักก็คือส่วนฝั่งนู้นเขาก็จะจัดไว้ให้ก็คือเป็นถ้าขากลับก็จะเป็นขวาสุดอีกนะ บริเวณนี้ก็คือจะมีการก่อสร้างเป็นระยะระยะนะ เนี่ยมองไปช่วงนี้เราจะโฟกัสไปที่ภูเขานะด้านบนนู้นเดี๋ยวทุกคนมอง คือสวยงามมากเลย ที่เราถ่ายเนี่ยคือช่วงนี้จะเป็นต้นฝนนะเขียวขจีแล้วก็ภูเขาอะไรอย่างนี้ก็จะสวยอุ้ยดูบรรยากาศสิดูตึกสิ เนี่ยอันนี้คือเราจะมุ่งหน้าไปที่ศรีราชานะ เดี๋ยวเราก็จะมีการรีวิวเป็นตลาดนัดหน้าโรบินสันอะไรประมาณเนี้ยเล็กๆน้อยๆก็คือเอ่อ จุดมุ่งหมายที่เราไปตรงไหนที่เราไปเราเองเคยแจ้งในคลิปแล้วเนาะในช่องแล้วเนาะว่าจะเป็นคนที่ชอบเก็บภาพบรรยากาศและรีวิวสถานที่ที่เราไปโดยรวมทั้งหมดมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะ เนี่ยจากบางพระมาศรีราชาก็บรรยากาศประมาณนี้ประมาณนี้เลยทีเดียว สำหรับคนที่นั่งรถผ่านไปมาทุกวันก็น่าจะเบื่อแล้ว แต่สำหรับเรานี่ก็คือแบบไม่ค่อยได้มาก็มีการตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยเนาะ การเก็บภาพบรรยากาศเก็บความทรงจำเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะเพราะเราเป็นคนเองจำเส้นทางไม่ค่อยได้นะ เราก็จะแบบดูจากภาพถ่ายหรือวิดีโอที่เราถ่าย ด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น
เซ็นทรัลศรีราชา โอ้ย
เอาจริงเลยเราเองไม่เคยมีโอกาสค่อนข้างที่จะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ไปเดินห้างต่างๆ เพราะว่าเราไปติดต่อธุระที่ไหนหรือไปที่ไหนส่วนมากจะไปช่วงเย็นแล้วก็ถึงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าไม่สามารถไป survey สถานที่ใดได้เลย ยกเว้นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาเปิดยามวิกาลเท่านั้น
จุดนี้ก็คือจะเป็นโซนตลาดนัดที่ด้านหน้าห้างโรบินสันศรีราชา ซึ่งเนี่ยถ่ายณปัจจุบันเลยนะ วันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นภาพมุม ด้านหนึ่งของตลาดนัดประมาณนี้เลย มี location แบบนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวก็จะได้เดินบรรยากาศแบบนี้จริงๆ นี่ด้านข้างเลี้ยวแล้วนะ และบริเวณนี้ก็คือจะเป็นภาพมุมสูงที่เราถ่ายจากลานจอดรถด้านบนนะของโรบินสันศรีราชา แล้วก็จะถ่ายลงไปที่บริเวณ ตรงจุดที่มีตลาดนัดด้านล่างและก็ที่มีคนเดินนะ ก็บรรยากาศประมาณนี้จริง ๆ เลย เนี่ย นี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่